เสียงอะไรก็ไม่สุขเท่าเสียงหัวเราะหัวเราะทำให้รักษาโรคได้หัวเราะทำให้อายุยืนใครอยากหัวเราะได้ต้องฟังเรื่องราวของล้อต๊อกศิลปินแห่งชาติที่นี่ที่เดียวรู้จริงเรื่องจริงกับสรนันท์ รอเอกวัฒน์เชิญท่านพบกับเขาล้อต๊อกผู้สร้างเสียงหัวเราะได้เพียงแค่เห็นหน้าเท่านั้น
เราก็เล่าเรื่องของพี่ต๊อกมาถึงตอนนี้ตอนที่สี่แล้วครับผมก็เลยเอาบันทึกของพี่คิดสุวรรณสอนมาพูดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังบ้างนะครับ พี่คิดในฐานะที่เป็นผู้กำกับพี่ต๊อกเขา มีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังลองฟังเรื่องราวของพี่คิดสุวรรณสอนกับคุณล้อต๊อกดูบ้างนะครับ พี่คิดได้เขียนไว้ว่าผมจำได้ว่าคุณโต้งกำพลตันสัจจาแห่งค่ายเอเพ็ก ได้ควักเงินก้อนโตให้เราไปสร้างแพลตฟอร์มบนหลังคารถไฟ เพื่อวางกล้องมิเชลและอุปกรณ์เสียง ไอ้กล้องมิเชลนี่มันจะเป็นกล้องที่มีราคาแพงมากนะสำหรับถ่ายหนัง นะ สำหรับที่จะถ่ายเพลงกล้องมิเชลเนี่ยจะถ่ายเพลงในภาพยนตร์เรื่อง ซุปเปอร์ลูกทุ่งซึ่งมีคุณกรุงศรีวิไลเป็นพระเอก แสดงนำ ส่วนป๋าต๊อกนั้นแสดงเป็นครูเพลงพเนจร ที่บังเอิญมาเจอกับราชันแดงแต่งเพลงนะฮะ ตามบทของคุณวีระประวัติวงศ์พัวพันธ์ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วป๋าแกยังหนุ่มแน่นและแพรวพราวไปด้วยลูกเล่นและเป็นที่เลื่องลือว่าป๋าแกกลัวความสูงมาก ยิ่งถ้าหนังเรื่องไหนอุตริไปถ่ายบนที่สูงๆนะอย่าหวังว่าจะได้ตัวแกไปถ่ายให้จบเรื่อง นะ ยิ่งพาแกขึ้นไปร้องเพลงบนหลังคารถไฟอย่างเรื่องนี้แล้วก็ ลืมได้เลยมีหวัง มีหวัง ได้ได้จัดกองถ่ายฟรี ทีนี้ก็มีเสียงสนับสนุนเล่าลือกันว่า ขนาดมีผู้สร้างบางคนตีตั๋วเครื่องบินให้แกไปถ่ายหนังถึงเมืองนอกให้ตังค่าตัวด้วยทุกอย่างบริการป๋าเต็มที่ป๋ายังไม่ไป มีอยู่เรื่องนึงเขาบอกว่า ตกลงทุกอย่างไปแต่ถึงเวลาเครื่องบินจะออกป๋าขอเข้าห้องน้ำและแกก็หายไปเลย เออ แล้วก็ไม่เคย มีใครเอาป๋าไปถ่ายหนังเมืองนอกอีกเลย พี่คิดก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เราก็เลยวางแผนประกบแก มิให้ไปแกขยับไปทางไหนได้ คือใช้รถสามคันล็อกรถแกไว้ จำได้ว่าเป็นรถซูบารุคันใหม่เอี่ยมที่ป๋าเพิ่งถอยออกมา รถป๋าจอดอยู่ตรงกลาง ผมก็บอกแกตรงๆว่า รถป๋าคงออกไม่ได้แล้วนะ ใครต่อใครจอดกันแน่นไปหมดเลย คือไปบอกแกทำไมก็ไม่รู้พี่คิดก็ไปบอกแก สุดท้ายป๋าก็จำยอมและต้องขึ้นไปบนหลังคารถไฟในขณะที่รถไฟวิ่งและไปร้องเพลงคนกับควาย คู่กับราชันแดนเพลง นะ คือแสดงโดยกรุงศรีวิไลในเรื่องยังไม่ค่อยจะเต็มใจนัก ในเรื่องนี้ ในบทครูเพลง ป๋าก็จะต้องห้อยขาจากโบกี้รถไฟตู้สุดท้ายกับนักร้องพเนจร เพราะไม่มีเงินขึ้นรถไฟอันนี้ในเรื่องนะครับ ทั้งนี้ขึ้นรถไฟเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดเพลงในเมืองหลวง ส่วนที่ตั้งกล้องก็จะอยู่บนโบกี้ที่พ่วงไปกับอีกตู้หนึ่ง พอเริ่มถ่ายรถไฟขยับออกจากชานชาลา ป๋าก็มีอันที่จะออกอาการคือมือไม้แกแข็งและเกร็งไปหมด รถไฟวิ่งเร็วกว่าที่เราคิด นอกจากจะร้อน ลมแรงเพราะว่าอยู่บนหลังคารถไฟ การถ่ายทำจะต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละเทค แรกๆเราก็คิดว่าป๋าต๊อก คงจะค่อยๆชินกับสภาพ ไอ้ความเร็วที่รถมันวิ่งเนี่ยแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นแกคงจะทำใจได้ แต่เมื่อมีแรงเหวี่ยงและความเร็วที่รถไฟเร็วขึ้นมากขึ้น อาการแปลกๆก็เริ่มขึ้น คุณกรุงศรีวิไลนั้นเอาตัวรอดลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นตามประสาคนหนุ่ม แต่ป๋าต๊อกเองนั้นไม่ยอมแกหน้าเสีย กัดฟันกัดฟันแสดงมือไม้จะเกร็ง เพราะในเรื่องป๋าต้องเล่นแอคคอร์เดียนและไม่สามารถจะยึดเกาะอะไรได้ มีแต่สลิงตัวเล็กๆเกี่ยวเอวแกไว้เท่านั้น แต่แกก็ใช้ขาพันบันไดไว้อย่างเหนียวแน่น แม้จะลืมเนื้อเพลงไปบ้างเพราะตื่นเต้น แต่ป๋าก็ยังอุตส่าห์อ้าปากให้ตรงกับเพลงไม่เสียจังหวะ ตอนนั้นผมสังเกตเห็นใบหน้าของป๋าเริ่มซีดลงเรื่อยๆคล้ายจะเป็นลม แต่อาจารย์วินัยตากล้องบอกว่า รถไฟยังมีความเร็วก็คงยังไม่พอ หมายถึงว่ารถไฟยังเร็วไม่พอที่ background จะเปลี่ยนไปได้เร็วขึ้น จึงแอบกระซิบปรึกษากันกับทีมงานหาทางให้รถไฟ มันเร่งความเร็วมากขึ้นกว่านี้อีก ป๋าต๊อก มองมา ที่ ข้างล่าง แกคงจะหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงที่แหบหายก็เปลี่ยนมาเป็นเสียงตะโกนลั่นฟังได้ชัดว่า พอพอแล้วไอ้คิด แค่นี้กูก็จะตายห่าอยู่แล้ว นี่คือ เสียงที่ป๋า ไม่เอาด้วยแล้ว ตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาผมกับป๋าเจอกันในหลายๆโอกาส หรือเมื่อใดที่ว่างก็จะไปท่องเที่ยว ที่ไร่วัวของแกที่พนัสนิคม และยังเคยช่วยงานป๋าในหนังเรื่องอะไรกันวะ อะไรกันวะนี่เป็นหนังที่ป๋าลงทุนสร้างเอง และเชิญป๋ามาในงานมิวสิกวิดีโอหลายๆเพลง เช่นเพลงป้าบัวศรี ให้มาเล่นคู่กับป้าชูศรีมีสมมน แต่ละครั้ง มุกไม่ต้องห่วง ที่ไม่ต้องห่วงคืออะไรบอกไปอีกอย่างหนึ่งป๋าก็เล่นไปอีกอย่างหนึ่ง เหมือนอย่างเรื่อง คนอยู่วัดของพี่รอง บอกให้ซ้อม พี่ต๊อกซ้อมหน่อยดิ ไม่ต้องซ้อมหรอกเอ้ยกูเล่นได้ อันนี้ผมอยู่ในกองถ่ายด้วยเลยนะ พี่รองบอก พ่อซ้อมหน่อยเฮ้ยไม่ต้องหรอก เล่นเป็นไง พี่รองเพื่อนผู้กำกับเนี่ยก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ผมเป็นนักข่าวนะผมก็ดูเออมันอย่างนี้นะมาอย่างนี้นะเออสบาย พอถึงเวลา ห้าสี่สามสอง action สบายจริงๆคือป๋าเล่นไปตามสบายไม่ได้ไปตามบทเลยแต่ว่าขึ้นหัวลงท้ายมันเข้ากันได้แต่ไม่ได้ไปตามที่เขาเขียนไว้เลย เนี่ยคือป๋า มีอีกเรื่องหนึ่งที่แอดเล่าไว้นะครับ ก็คือเรื่องที่มีข่าวใหญ่ว่า ดับเสียล้อต๊อกนึกออกไหมครับ คำว่าดับเสียล้อต๊อกในที่นี้ก็คือว่า พี่ต๊อกเนี่ยเขากลับบ้านเขาตอนกลางคืน ฝั่งธนฝั่งโน้นพอขึ้นจากเรือจ้างได้เนี่ย ในตรอกเนี่ย มันมีการไล่ยิงกันอยู่ ไอ้โจรนี่มันคงวิ่งสวนมาทางพี่ต๊อก และพี่ต๊อกเนี่ยแกก็เดินไป มันก็ยิงเปรี้ยงหนึ่ง ป๋าต๊อกแกก็คิดว่าเอ้ย ถ้าเอาเสียงแกตะโกนออกไปเนี่ย ไอ้คนที่มันไล่ยิงมาเนี่ย มันก็คงจะเลิกเพราะว่าได้ยินเสียงแก นี่อันนี้แกเล่าให้ฟังตอนที่แกหายดีแล้วนะ เล่าให้พี่แอดสมบัติเมธานีฟัง พี่แอดถามว่า พี่ต๊อกร้องว่ายังไง พี่ต๊อกพี่ต๊อกก็เห็นว่ามันปังเดียวแล้วมันก็เงียบไปใช่ไหม พี่ต๊อกก็เดินอยู่ในซอยนั้นแล้วมืดไม่รู้ว่าใครด้วย พี่ต๊อกแกก็ตะโกนออกไปว่าเฮ้ย กูล้อต๊อกนะเว้ยล้อต๊อก ปรากฏว่า มันยิงออกมาอีกสองเปรี้ยง คราวนี้ถูกล้อต๊อกเลย ล้อต๊อกบอกกูต้องแกล้งทำตายไม่งั้นแม่งก็คงมาซ้ำกูละมั้ง เพราะกูล้อต๊อกนะเว้ย โดนยิงเลยถ้าไม่ร้องก็คงไม่โดนหรอก นะกูล้อต๊อกนะเว้ยเพราะมันไม่รู้นี่ว่าล้อต๊อกคือใครมันซัดเลย นะไม่รู้เป็นใคร ก็ พาเข้าไปโรงพยาบาลนะ อาการปางตายเท่ากัน ทีนี้ พอไปถึงโรงพยาบาล นะ เขา หมอเขาก็รักษาผ่าตัดอะไรเงี้ยทุกคนก็พากันไปเยี่ยมหมดเลย พากันไปเยี่ยม แล้วก็ถามพี่ต๊อก ตอนแกหายออกมาแล้วบอกว่าพี่ต๊อกไอ้ หมอผ่าลูกปืนออกมาจากพี่ต๊อกหมดไหม พี่ต๊อกพี่ต๊อกแกก็ แกก็บอกว่าไงรู้ไหมแกบอกว่า มันผ่าออกไม่หมดหรอก เอ้าแล้วทำไมพี่ต๊อกไม่ให้มันผ่าออกมาให้หมดล่ะ ไม่รู้มันเหลืออีกสองลูกเนี่ยมันคำดูสิ <laughs> ใครกล้าไปคำไหมล่ะอีกสองลูกนั้นน่ะ เนี่ยคือพี่ต๊อกมุกไหนแกก็ตลกได้ทั้งนั้นแหละมุกไหนตลกได้หมดนะฮะ เรื่องคนอยู่วัดของพี่รองเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องที่โอ้ สำหรับพี่ต๊อกแล้วเนี่ยนะ ผมว่าหายากจริงๆ หายากมาก เพราะว่า คนที่ บอกว่า ให้ท่องบทท่องบทแล้วบางทียังเล่นไม่ได้เหมือนแกซึ่งแกบอกไม่ต้องท่องหรอกบอกว่าเล่นยังไงเดี๋ยวกูเล่นได้ นั่นอีกอย่างหนึ่งนะแล้วบางกองเขาเจอมุกพี่ต๊อกแบบนี้ เขาเจอมุกพี่ต๊อกแบบว่า เหมือนกับพี่ต๊อกวางแผนแต่เรื่องนี้ผมก็ไม่กล้าถามผมกลัวแกด่า เพราะมันเหมือนไปจับผิดอะไรแกนะเพราะผมเป็นเด็กอ่ะ ผมเป็นเด็กรุ่นรุ่นหลานรุ่นลูกเลยอ่ะ เขาบอกว่า วันหนึ่งไปนัดถ่ายหนังกันที่น้ำตก ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอ่ะ เช่นมานัดวันที่แปดอย่างเงี้ยนะ นัดวันที่แปดตอนเช้าเนี่ย ก็โอเคต้องไปวันที่แปดใช่ไหม แต่พี่ต๊อกเนี่ยเขาไปไหนก็ไม่รู้ละแต่วันที่เจ็ดเนี่ยมีเขาไปที่น้ำตกสาวน้อยที่จะถ่ายเนี่ยเขารู้นัดถ่ายตรงไหน ทุกคนก็เห็นหมด ถ้าสมัยนี้ก็ต้องมีภาพยืนยันใช่ไหมว่านี่ไงป๋ามาถ่ายรูปเซลฟี่โน่นป๋าโน่นนี่นะทุกคนเห็นหมดว่าเนี่ยป๋าต๊อกมา เนี่ยป๋าก็ไปเดินถามทั่วเลยเฮ้ยก่อนถ่ายยังไม่มาเหรอ บางคนเขารู้เข้าว่าเอ้ยบางคนเจ้าของที่เขาก็บอกใช่ไหมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมันเป็นมันเป็น เอ่ออุทยานเป็นของหลวงนะเขาก็จะบอกเลยอ๋อไม่ใช่ป๋าไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ ป๋าก็ทำไม่รู้ไม่ชี้นะเสร็จแล้วแกก็กลับพอถึงวันถ่ายป๋าก็ไม่ไป <laughs> พอไปถาม แกก็บอกว่า ก็แกมาแล้วไง กองถ่ายมันนัดกูไม่รู้เรื่องเอง นั่น นั่นเป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่า ขำหรือไม่ขำอ่ะ แต่ป๋าก็เคยทำมาแล้ว ส่วนแน่เอารถล็อกป๋าเนี่ยนะโอ้ยอย่าหวังเลย จอดหัวจอดท้ายป๋าเลยป๋าขึ้นแท็กซี่ครับทิ้งไว้เลยรถเดี๋ยวมาเอาแล้วหายไปไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ป๋าหายไปไหน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าป๋าหายไปไหนอ้าวคราวนี้ เรื่องของผู้กำกับการแสดงเรื่องของสมบัติเมธานีที่เล่าเรื่องป๋าต๊อกก็ผ่านไปเรามาถึงเรื่องของแม่สมจิตทรัพย์สำรวยกันมั่งว่ามีความเป็นมาอย่างไรเห็นว่าเป็นนางงามสวยสุดสะดุดตาแล้วยังไงถึงมาได้คนรูปร่างอย่างนี้เป็นสามีภรรยาได้เออยังไงอ้าวมาฟังเรื่องราวตรงนี้กันนิดนึงว่า ประวัติมีความเป็นมาอย่างไงเขาเล่ากันไว้ว่าระหว่างนั้นนะฮะ ล้อต๊อก ก็ได้คบหาสนิทสนมกันกับ คุณดอกดินกัญญามานซึ่งเป็นดาวตลกชื่อดังแห่งยุคอีกผู้หนึ่ง ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ปรึกษากันกับคุณสมพงษ์พงษ์มิตร นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พี่ต๊อกก็จะตั้งตลกคณะเทพไทยขึ้นมานะ ชื่อคณะเทพไทยรุ่งเรืองแต่ก็ ตั้งกันมาอยู่ได้พักเดียว นะ ก็ปิดตัวลงอีก มันมันจบง่ายจังเลยนะฮะ ทีนี้มาถึงข่าวคึกโครมของคนในยุคนั้นก็คือข่าวของ เอ่อพี่ต๊อก นะ ประกาศว่าเขาจะแต่งงาน กับ คนสวยอยุธยา ชื่อสมจิตโตประพัฒน์ ทุกคนก็ตกใจนะบอกว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง คุณสมจิตเขามีคนชอบตั้งเยอะแยะและเขาสวย แล้วเขาเป็นนางงามประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปก็ได้สร้างความผิดหวังผสมผสานกับความอิจฉาริษยาของบรรดาชายหนุ่มยุคนั้นเป็นอันมาก ถึงขนาดสื่อมวลชนแขนงต่างๆพากันวิพากษ์วิจารณ์ข่าวนี้นานสามเดือนยังไม่จบ จะกล่าวถึงความหลัง หรือว่าประวัติพื้นเพของแม่สมจิต ซึ่งเป็นภรรยาของพี่ต๊อกเนี่ยครับว่าแม่สมจิตทรัพย์สำรวยหรือแม่สมจิตนามสกุลเดิมโตประพัฒน์เนี่ยเป็นชาว ชาวบ้านหัวลอจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่สมจิตเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พอศสองพันสี่ ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นลูกคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมดหกคนเหมือนกัน ครองตำแหน่งนางงามประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่ออายุสิบหกปี คุณพ่อชื่อนายหยุนฟัด โตประพัฒน์แม่ชื่อนางเมียน นะ แม่สมจิตเนี่ยก้าวเข้าสู่วงการละครในฐานะนางเอกโดยไม่ยอมเข้าสังกัดคณะละครใดๆทั้งนั้น เรียกว่า จะทำตัวเป็นดาราอิสระใครจ้างก็จะไปเล่น คือคณะไหนอยากจะจ้างก็อยากแสดงก็เล่นจ้างแล้วไม่อยากแสดงก็ไม่เล่น แล้ว คณะละครคณะหนึ่งก็มาขอร้องให้เธอไปแสดง โดยเธอ ก็ยินดีที่จะไปแสดงแล้วก็เป็นคนที่ไม่เล่นตัวเป็นคนไม่เรื่องมากแต่พอใจแสดงก็แสดง งานการแสดงผ่านไปเนี่ยฮะทำให้แม่สมจิต เป็นนางเอกละครที่มีชื่อดังในยุคนั้น และในยุคนั้นก็มีคนชื่อดังเยอะนะฮะ เรียกว่าหลายคนทีเดียวซึ่งกระผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะเอ่ยไปท่านก็คงจะจำไม่ได้และคงจะไม่รู้จักและคงจะไม่เกิดประโยชน์กับท่านแล้วนะครับ นางเอกละครที่มีความสวยสมบูรณ์ไม่ฉูดฉาดเป็นคุณสุภาพนิสัยใจคอโอบอ้อมอารี และเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง เป็นศิลปินที่ คนในวงการรักมากคนหนึ่งก็คือแม่สมจิตทรัพย์สำรวย แล้วผมก็ได้เจอตัวแม่สมจิตอยู่ในระยะต้นๆที่ผมเป็นนักข่าวแม่สมจิตเป็น ผู้หญิงที่น่ารักมากพูดจานิ่มๆพูดไม่ดัง พูดค่อยๆ คือคุยกับแม่สมจิตเนี่ยเสียงแม่สมจิตค่อยมาก ต้องตั้งใจฟังจริงๆแล้วแม่เขาจะไม่คุยวอกเวกวอกวากอะไรก็ไม่มีไม่มีไม่มีนะฮะไม่มีผู้ดีจริงๆนะฮะ คือไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเป็นเมียพี่ต๊อกได้ตอนนั้นนะแล้วตอนนั้นพี่ต๊อกก็จะไม่เกกมะเลเกมะเลอะไรเหมือนตอนหลังๆนะ คือไม่กระโดดเผลาแผลวอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีนะฮะตอนที่แม่สมจิตมีชีวิตอยู่ผมก็ไม่เคยเห็นพี่ต๊อกไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะ นะ พูดถึงแม่สมจิตแล้วก็ว่ากันว่าเป็นเรื่องธรรมดาผู้หญิงงามก็ย่อมเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มรูปงาม นางเอกของเราก็เช่นกันชายหนุ่มรูปงามแห่งยุคหลายคนพยายามเอาอกเอาใจเธอเพื่อหวังครอบครองดวงใจของเธอแต่เธอก็ไม่เคยตกลงปลงใจกับชายหนุ่มคนใด กระทั่งคนในวงการบันเทิงยุคนั้นต่างก็ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่านางเอกแสนสวยผู้นี้จะต้อง ครองคู่กับเจ้าของคณะละครหรือไม่ก็พระเอกละครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่ๆคือพูดง่ายๆใครจีบก็ไม่เห็นสำเร็จคนนอกคนในมาจีบก็ไม่จบ นะเห็นว่ามีทหารทหารอะไรมาชอบเพื่อนพี่ต๊อกหลายคนมาชอบก็ไม่สำเร็จ เออเขาครองอยู่ได้ยังไงไม่มีนั่นเลย กระทั่งคนในวงการบันเทิงยุคนั้นเนี่ย แล้วก็ เดากันไปเลยว่า ต้องพระเอกคนใดคนหนึ่งแน่ที่แม่สมจิตชอบหรือไม่ก็เจ้าของเลยนะฮะ ขณะนั้น ในบรรดาชายหนุ่ม ผู้หวังพิชิตหัวใจของแม่สมจิตนะ ก็ โผล่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ก็คือคนที่ชื่อสวงทรัพย์สำรวย นะซึ่งต่อแถว จีบนางเอกคนนี้อยู่ด้วย ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเปรียบกับคนอื่นๆแล้วถือได้ว่าโอ้ พี่ต๊อกนี่นอกสายตาเลยเขาหล่อเขารวยเขามีดีกรีทุกอย่างแต่พี่ต๊อกเป็นตลกจนๆคนหนึ่ง นะ ทีนี้นะไอ้ความที่ไป เที่ยวดูถูกพี่ต๊อกว่า จนลูกไม่หล่อ ตลกไม่เอาไหนนี่แหละมันทำให้พี่ต๊อก ค้นหาวิธีที่จะเอาชนะหัวใจแม่สมจิตให้ได้ นะ ชนะยังไง พี่ต๊อกก็เล่าไว้ในตอนหนึ่งว่า พี่ต๊อกเคยวิ่งตามรถสามล้อที่แม่สมจิต นั่งกลับบ้าน ไปจนถึงจุดหมายปลายทาง แล้ว พี่ต๊อกก็ไปยืนคอย อยู่ที่ต้นมะพร้าวหน้าบ้าน สูบบุหรี่คอยอยู่ข้างต้นมะพร้าวบ้างข้างข้างเสาไฟฟ้าบ้าง ซึ่งไอ้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันตรงกับ ที่ไปยืนเนี่ยนะพอโผล่หน้าต่างห้องนอนแม่สมจิตออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นพี่ต๊อกนะ ว่ายืนอยู่ตรงนั้นนะ วันหนึ่งเนี่ยพี่ต๊อกก็โอ้โห ที่เขาเล่ากันเป็นเรื่องขำว่าแม่สมจิตเห็นพี่ต๊อกยืนอยู่ ตั้งแต่หัวค่ำตอนเช้ามืดเนี่ยแม่สมจิตตื่นขึ้นมาตีห้าเนี่ย ยังเห็นพี่ต๊อกยืนอยู่ โอ้โหเว้ย คนนี้จริงใจจริงจังเอาแน่เว้ยอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็มาถาม แม่มาถามพี่ต๊อกในตอนในตอนหลังแล้วแต่งงานแต่งการมีลูกมีเต้ากันแล้ว พี่ต๊อกแกจะพูดจริงหรือพูดเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะ ว่าเขาก็นักข่าวก็ไปถามกันนะว่า แล้วพี่ต๊อก พี่ต๊อกยืนอยู่ทั้งคืนไม่ง่วงไม่เหงาไม่หาวนอนยุงไม่กัดเลยพี่ยืนอยู่งั้นเหรอพี่ต๊อกบอกว่า กูอ่ะพอเขาปิดหน้าต่างนอนกูไปแล้วกูจ้างคนมายืนแทน แล้วตอนเช้ามืดเนี่ยกูก็มายืนต่อให้มันกลับไป <laughs> จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่พี่ต๊อกอ่ะแกก็มีมุกของแกพูดออกมาอย่างเงี้ยก็ทำให้เราขำ แล้วก็เล่าแบบเหมือนเรื่องจริงอะนะ เออ อ้าว <laughs> เป็นเรื่องราวจริงๆ ทีนี้มาถึงการแต่งงานมันเกิดขึ้นแล้ว เอ้าใครต่อใครล่ะ ที่อยู่ในงานแต่งงานนี้มั่งมันเกิดขึ้นยังไงสินสอดทองมั่นเท่าไหร่ยังไง ตอนที่ห้า เรามาติดตามกันว่า พี่ล้อต๊อกเขามีสินสอดทองมั่นมากมายขนาดไหนที่จะไปขอสาวสวยแห่งเมืองอยุธยา วันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้ว พบกันตอนที่ห้าสวัสดีครับ